คะจากกรณีเลยเราอยากจะชี้แจงอะไรยังไงไหมคะกับโซเชียลที่มันค่อนข้างเดือด
ครับพี่ อ๋ออ่าที่ที่เป็นเป็นรูปที่ผมคุยกับเบิ้ลใช่ไหมครับจริงๆก็คือ
เบิ้ล อืม
ผมก็ได้อ่าพิมพ์บอกไปแล้ว แล้วก็ได้โพสต์อ่าชี้แจงไปแล้วนะอธิบายไปแล้ว ผมก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างเคลียร์นะ ถ้าเกิดว่า อ่าจากที่ผมเห็นน่ะ
อืม
คนที่ยังไม่เข้าใจก็ก็มีแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน แต่ว่าคนที่เขาเข้าใจในสิ่งที่ผมต้องการที่จะสื่อสารว่าผมไม่ได้คิดอะไรไม่ได้พาดพิงใครไม่ได้ไปว่าอะไรใคร หรือแม้กระทั่งเรื่องการเมืองเองก็ตามเนี่ย
อืม
คือผมเอาจริงๆนะผมกลัวเรื่องการเมืองมากกว่าอีกนะตอนแรกอะแบบโหเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวคนไม่เข้าใจว่าเราไปเป็นเสื้อสีเสื้ออะไรหรือเปล่าผมซึ่งมันไม่ใช่ไงครับ
อืม อืม
ผมกังวลเรื่องนั้นมากกว่าผมเลยบอกให้เบิ้ลลบไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะเรื่องการเมืองเป็นเรื่อง
อืม
sensitive แล้วผมก็ไม่อยากที่จะ
อืม
ยุ่งเกี่ยวเพราะว่าเราไม่ได้หมายความในเรื่องนั้นจริงๆอะไรก็เราแค่เล่นกันเฉยๆกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับผมก็เราห่วงเรื่องนั้นมากกว่าสรุปว่าไอ้เรื่องนั้นเนี่ย ไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยครับผม
อืมอย่าง
คนไปเป็นตีความเป็นเรื่องอื่นมากกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยผมก็เลยงงเลย
อย่างวันนั้นเราคุยกันเรื่องอะไรคะที่ตอบว่าใบเหลืองอะค่ะ
ก็เอาง่ายๆเลยนะครับคือผมอ่ะไปเกณฑ์ทหารวันนั้นใช่ไหมครับแล้วรูปวันนั้นอ่ะไอ้เบิ้มมันก็ไปเห็นแล้วก็ก็ส่งมาก็มาแซวบอกว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็แค่นั้นเองบอกว่า ได้เหลืองหรือแดงอะไรเงี้ยครับอะไรสักอย่างเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็ผมก็แบบไม่ได้คิดอะไรผมก็ตอบไปอย่างนั้นนะครับไม่อะไรเลยเพราะว่าผมเข้าใจว่าเฮ้ยผมเตะบอลด้วยกันเราเข้าใจอยู่แล้วว่าเหลืองแดงเงี้ยไปจับมันมีแต่ใบดำใบแดงใช่ไหมครับปกติแล้วก็บอกว่าไอ้เหลืองแดงแค่นั้นมัน
อืม อืม อืม
ก็ไม่มีอะไรเลยครับแล้วที่สำคัญก็คือ ไม่ได้พูดถึง น้องแบมแบมไม่ได้พูดถึงเลยครับเพราะไอ้เบิ้ลไม่รู้จักแบมแบมครับ มันคือมันก็เป็น อ่านักร้องคนละสายนะต้องพูดอย่างนี้นะมันก็เพลงที่มันฟังมันก็อาจจะเป็นคนละคนละแนวกันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้รู้จักอยู่แล้วมันก็พูดถึงผมนี่แหละว่าคืออะไรเพราะฉะนั้นไม่ได้พูดถึงน้องแบมแบมเลยนะครับผมเผอิญว่า
อือฮึ อือฮึ
น้องเขาอยู่ในรูปนั้นเท่านั้นเองอาจจะมันก็เลยอาจจะเข้าใจผิดซึ่งเราก็เข้าใจนะทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะเข้าใจไปเป็น <laughs> สิ่งต่างๆที่ที่ไม่รู้แหละว่าว่าไป ตีความมันยังไงแต่ว่าเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมหมายความก็คืออย่างนี้
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ก็ก็เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็ได้แค่พูดความจริงที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกอย่างเงี้ยผมหมายความอย่างเงี้ย
อย่างอย่างคนอาจจะตีความจากแคปชั่นของเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้มีอะไรเลยครับก็ถ้าถามถึงแคปชั่นผมผมจำไม่ได้ว่าแคปชั่นอะไรแต่มันก็เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยแหละครับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ายังไงเอาจริงผมก็ลืมมานานแล้วมันก็ผ่านมาสักพักแล้วเหมือนกันนะก็
ประมาณว่าแบบอย่าตุกติกหรืออะไรประมาณอย่างนี้
หลายวันละ เพราะว่าอะไรนะครับ
อย่าตุกติกอะไรประมาณอย่างนี้
ก็อย่าตุกติกก็มันก็คือใบเหลืองไงครับใช่ก็แค่นั้นเองใบเหลืองใบแดงในฟุตบอลถ้าถ้าถ้าเคยดูนะผมก็ไม่รู้เข้าใจแหละบางคนเขาอาจจะไม่เคยดูเขาตีเลยตีความไปเป็นเรื่องอื่นอะไรเงี้ยก็ก็ผมเคารพทุกทุกคนนะครับไม่ไม่ว่าไม่อะไรไม่อะไรใครเลยก็แค่อยากให้ระวังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราผมรู้สึกว่า
ในเกม อืม
สังคมเรามันเราจะทะเลาะกันไปทำไมอะครับมันไม่ได้อะไรขึ้นมาถูกไหมเราจะมาเถียงกันให้มันได้อะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผมมันมันไม่ได้อะไรเลยไม่มีใครได้อะไรเลยจากเรื่องนี้ครับ
จริงๆพอ
แต่เก้าเครียดหรือว่านอยกับดราม่าไหมคะเพราะคนก็แบบโจมตีเราเยอะ
ใช่ ไม่นะผมคือผมผมก็พูดตรงๆว่า <laughs> ผมแค่ไม่อยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ผมไม่อยากเป็นบ่อเกิดที่สร้างความขัดแย้งในสังคมอะไรเงี้ย ผมคิดอย่างนี้นะตอนแรกอ่ะ ผมคิดก็ว่าเอ้ยถ้าผมอธิบายแล้วมันน่าจะจบปะวะ
อืม
สุดท้ายที่สุดแล้วผมก็ไม่เห็นว่าคนที่เขาเข้าใจก็มีคนที่เขาไม่เข้าใจคนที่ยังทะเลาะกันต่อไปก็มีผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผมได้ทำหน้าที่ของผมแล้วดีที่สุดแล้วก็คือผมอธิบายนะว่าสิ่งที่ผมต้องการสื่อสารคือผมไม่ได้ว่าใครผมไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ไม่อยากให้ใครทะเลาะกันด้วยซ้ำอะไรเงี้ย คือมันแค่เรื่องแบบนิดเดียวเองอะครับ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ยก็ก็เราก็ต้องใครที่เขา ยังจะทะเลาะกันต่อไปยังที่จะเถียงกันต่อไปไม่จบไม่สิ้นก็ก็ต้อง <laughs> ต้องปล่อยเราทำอะไรไม่ได้ถูกไหมฮะ
พอ
อย่าง
ใช่
เกิดเป็นกรณีแล้วแบบได้คุยกับเบิ้ลหลังไมค์อีกไหมคะว่า
ครับ ใช่ผมก็ผมก็บอกอ่าผมก็บอกเบิ้ลนะว่าเบิ้ลเอาจริงเบิ้ลนะโดนโดนหนักเท่าที่ผมทราบผมไม่ได้อ่านอะไรมากนะแต่ถ้าแต่มันก็เล่าให้ผมฟังบอกว่าเออเนี่ยก็ก็โดนด่าโดนอะไรอยู่อะไรเงี้ยทั้งที่แบบมันก็เสียใจมันก็เสียใจอะไรเงี้ยแต่ก็ผมก็รู้สึกว่า
อืม ๆ
เฮ้ย ท้ายที่สุดแล้วก็ เราผมผมไม่ได้ว่าอย่างนี้นะผมผมคิดว่าทุกคนก็ได้ ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับผมก็ ก็ ผมก็เชื่อว่าไม่มีใครตั้งใจที่จะทำให้ใครก็ตามเสียใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยสำหรับเรื่องเนี้ยก็ อยากให้อย่าไปตัดสินใครสักคนจากไอ้เรื่องที่ มันเป็นเรื่องเดียวในชีวิตที่เขาทำบางทีเขาอาจจะไม่ได้เจตนาทำแบบที่เราคิดก็ได้อะไรเงี้ยครับผมเขาอาจจะมีอีกเจตนาหนึ่งเลยก็ได้ขอให้คิด ดีๆก่อนที่จะว่าอะไรใครสักคนอะไรเงี้ยครับผมเท่านั้นเองแต่ก็หลักๆคือ ผมพูดถึงทุกคนโดยรวมนะไม่ไม่ได้ว่าใครคนใดคนหนึ่งอะไรยังไงเลยผมผมพูดถึงในทุกเรื่องด้วยจริงๆอ่ะผมมาผ่านเรื่องนี้ไปได้แบบชิวๆอยู่แล้วเพราะว่า
อืม อืม
ผมพูดตรงๆก็คือผมรู้ว่าตัวผมทำอะไรอยู่ผมเองก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะครับ <laughs> ผมผมทำอะไรอยู่ผมก็รู้ว่าเนี่ย ผมไม่ผมไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องมาว่าใครผมจะทำไปอย่างนั้นเพื่ออะไรแบมแบมผมก็รู้จักน้องก็เป็นน้องที่ดีน้องที่น่ารักผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมจะไปว่าเขาทำไม
อืม
<laughs> ผม
อืม
ผมจะไปพูดไม่ดีกับเขาทำไมถูกไหมครับแล้วก็ อ่าหลังจากนี้ผมก็แค่อยากที่จะฝากสำหรับใครก็ตามที่ใช้อินเทอร์เน็ตใช้ใช้โซเชียลมีเดียนะครับก็ ใช้มันในทางที่ดีในทางที่สร้างสรรค์มันก็ มันก็จะเกิดประโยชน์มากๆเลยนะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าบางทีการที่เราแบบเอามาด่ามาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยคนบางคนที่เขารับไม่ได้อะบางทีมันมันทำให้ชีวิตเขาแย่ไปเลยก็มีนะครับถ้า ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ลองลองถ้าไม่ไม่รู้เรื่องก็อาจจะลองไปอ่านดูว่า เรื่องของ cyberbullying ที่ที่เขาพูดกันในสังคมทุกวันนี้อะไรเงี้ยบางคนเขาแบบเฮ้ยโดนด่าหนักๆโดนด่าแบบจากเรื่องที่แบบเฮ้ยบางทีมันลามปามถึงพ่อแม่ไปตามไปถึงปมด้อยของเขาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าบางบางคนน่ะเขารับไม่ได้มันทำลายชีวิตเขาเลยนะครับผมรับได้ผมโอเคผมไม่ได้ว่าอะไรด่าผมได้เลยผมผมแยกแยะออกอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ผมแค่อยากจะฝากถึงคนที่ ที่เขาแบบบางทีเขาภูมิต้านทานเขาไม่ไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้ไปว่าเขาแล้วแบบมันทำลายชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยเพราะฉะนั้นอยากให้คิดดีๆนะครับก่อนที่จะพิมพ์ก่อนที่จะ พูดอะไรลงไปในในสังคมมัน มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเราคิดว่าเฮ้ยเราว่าไปมันไม่มีใครตามเราได้หรอกเราเป็น ไอ จี ที่ล็อกไว้ private มันไม่มีใครมารู้หรอกว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ว่าโอ้สำหรับคนบางคนมันก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วสำหรับเขาการที่ไปพูดถึงเรื่องที่มันเซนซิทีฟมากๆกับเขาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คิดดีๆนะครับก่อนจะทำอะไรสำหรับทุกคนเลยครับผม
เราได้ทักได้ไปคุยกับแบมแบมไหมคะได้
ไม่ได้คุยเลยผมรู้สึกว่า
ได้คุย
ผมรู้สึกว่ามัน ผมถ้าผมไป ไปทักไปหาแบมแบมไม่ไปกวนเขาด้วยซ้ำมันเป็นเรื่องที่มันไม่มีอะไรเลยเพราะว่าคือผมเองก็ไม่ได้เจตนาไปพูดถึงแบมแบมอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้พูดถึงน้องเลยนะเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า ให้น้องเขาพักผ่อนเถอะ <laughs> ผมจะไปทักไปกวนไป
อืม
เพื่ออะไรมันไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อย่างอย่างเบิ้ลเขาเครียดหนักไหมคะเพราะดูเขาก็ออกมาขอโทษถึงสอง
ครับ ก็ดูมันก็เครียดเหมือนกันนะครับใช่จริงๆอ่ะมัน มันเครียดหลายเรื่องครับเพราะว่าด้วยความที่แบบอ่าผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะโดนด่าถึงแบบ บุพการีด้วยมั้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเอ่อ หรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นเซนซิทีฟเกี่ยวกับอาชีพมันอะไรเงี้ย คือเบิ้ลมันก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะนะผมเองก็เป็นก็เป็นเพื่อนกันอาจจะยังไม่ได้รู้จักกันมานานมากหรอกแต่ว่า ผมก็พอจะรู้ว่าเฮ้ยเขาก็เป็นคนตั้งใจทำงานเป็นคนมีความสามารถรักครอบครัวนะมันดูแลที่บ้านอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ย บางอย่างก็ก็สงสารนะที่ที่แบบเขาก็โดนโดนถึงแบบ เรื่องพ่อแม่เรื่องแบบโหอะไรที่แบบมันมันรุนแรงมากอะไรเงี้ยก็ ก็เห็นใจแล้วก็ก็ถึงได้บอกอย่างที่ฝากว่าเอ้ยบางอย่าง ว่าได้นะคือถ้าเราทำผิดอะไรเงี้ยผมก็เชื่อว่าคนอย่างเราเราเองก็ ดารานักแสดงไม่ใช่เทวดานางฟ้ามาจากไหนติได้เตือนได้ครับแต่ว่าก็อยากให้แบบ
อืม
ในทางสร้างสรรค์อ่ะไม่ใช่ว่าด่าแล้วแบบด่าเลยแบบโหรุนแรงเหลือเกินเลยที่แบบไม่บอก อ่าเหตุผลด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ก็บางทีก็แหมก็อย่างที่บอกเราก็ไม่ใช่เทวดานางฟ้าอะไรที่จะแบบ โอ้โห ปลงได้อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยบางทีแบบคนที่มันไม่เครียดมันก็ต้องเครียดบ้างแหละอย่างเงี้ยก็อยากจะฝากแค่นี้นะครับครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ